ขอสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคนนะลูกเนาะสำหรับรายวิชานี้ หรือชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ รายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในเรื่องการใช้ ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษกับคุณครูจักรพัฒน์ศรีกงพาน หรือคุณครูก้องนั่นเองนะลูกเนาะทีนี้เดี๋ยวครูก็ต้องขอทำความเข้าใจก่อน ในภาคเรียนนี้เราจะใช้ หนังสือที่เป็นเล่มหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป.4 ซึ่งจะไม่ใช่เล่มประวัติศาสตร์โดยตรงเหมือนภาคเรียนที่1นะลูกเนาะเล่มประวัติศาสตร์โดยตรงเล่มรายวิชาประวัติศาสตร์ เราใช้ไปแล้วในเทอมที่1หรือภาคเรียนที่1แต่ทีนี้ภาคเรียนที่2เราจะใช้หนังสือสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมของชั้นประถมศึกษาปีที่4แต่เราจะไปเรียนในสาระ ประวัติศาสตร์ มันจะเริ่มตั้งแต่หน้า132เป็นต้นไป ในหนังสือสังคมศึกษานะลูกนะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวครูก็จะมาพาเรียนกันเลย ทีนี้ในหน่วยการเรียนรู้ที่10เนี่ย ในสาระประวัติศาสตร์เขาจะกล่าวถึงเรื่องเวลายุคสมัย และหลักฐานทางประวัติศาสตร์แต่วันนี้ครูจะให้นักเรียน เรียนเรื่องเกี่ยวกับเวลาก่อนการแบ่งยุคก่อน โดยเริ่มจากหัวข้อ ที่ว่าการนับ ทศวรรษ ศตวรรษและสหัสวรรษ เริ่มจากคำว่าวัดความหมายของคำว่าวัดหมายถึงปี เนาะลูกเนาะ เขาต่อมาคำว่าทศ หมายถึง10ทศวรรษจึงหมายถึง ในเวลา10ปี นะต่อมาสตะ สตะหมายถึงร้อยหรือ100นั่นแหละ เมื่อมาบวกคำว่าวัดก็อ่านว่าศตวรรษหมายถึงเวลาในรอบ100ปี ทีนี้อันสุดท้าย สหัส หมายถึงพันหรือ 1,000 นั่นแหละ เมื่อมารวมกับคำว่าวัด เลยอ่านว่าสหัสวรรษ หมายถึงเวลาในรอบ 1,000 ปี อันนี้คือกรอบแนวคิดที่ครูสรุปรวบยอดก่อนที่ครูจะอธิบายให้ฟัง นะอันนี้คือกรอบแนวคิดเลย นะข้อท่านเลยจะท่องจำง่ายๆนะก็ ทศ10สตะ100สหัส 1,000 นี่คือข้อควรจำเทคนิคง่ายๆเทคนิคการจำนะลูกเนาะ อ่ะมาดู ทศวรรษ ในรอบที่หมายถึงในรอบ 10 ปี ศักราช ที่ลงท้ายด้วย 0 ถึง 9อ่ะนี่ตัวอย่างครูยกมาให้ดู2ตัวอย่าง เช่นทศวรรษที่ 2500 ก็หมายถึงปีพ.ศ. 2500 ถึง 2509 เห็นไหมลูก ข้างหน้าลงท้ายด้วย 0 ปีพ.ศ. ข้างหลังลงท้ายด้วย 9 อ่ะต่อมา ทศวรรษ 2000 หมายถึงคศ.คศ.ที่ย่อมาจากคริสตศักราช มันก็จะเริ่มตั้งแต่คศ. 2000 ถึง 2009 เห็นไหมลูก ตัวข้างหน้าลงท้ายด้วย 0 จนถึงคศ.ข้างหลังลงท้ายด้วย 9 ทีนี้ประเทศไทยใช้แบบไหน ประเทศไทยเราใช้แบบพศ.ปัจจุบันนะ ณ ปัจจุบัน ประเทศไทยใช้แบบพศ.ที่ย่อมาจากคำว่าพุทธศักราช นี่คือเรื่องอะไรเกี่ยวกับทศวรรษ ต่อมาศตวรรษ ศตวรรษก็คือในรอบ100 ปี ศักราชที่ลงท้ายด้วย 01 ถึง 00 มาดูพุทธศตวรรษก่อน พุทธศตวรรษ ที่ 26 ก็หมายถึง 2501 ถึง 2600 นักเรียนเห็น 01 อยู่ข้างหลังอยู่นะ ดูเลข 2 หลักข้างหลังก็พอ นะ ทีนี้คริสตศตวรรษที่ 20 หมายถึง 1901 ถึง 2000 อันแรกพุทธศตวรรษคือพศ.คริสตศตวรรษคือคศ.เราจะสังเกตง่ายๆเลยครูทำตัวแดงสีแดงไว้ละ นะ ถ้าสมมุติโจทย์อาจจะถามว่า ปีพศ 2501 ถึง 2600 ตรงกับพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่ นั่นแหละก็ตอบเลย เอาตัวหลังสุด เอาเฉพาะ2หลักข้างหน้าคือ พุทธศตวรรษที่26ง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากต่อมาสหัสวรรษ หมายถึงรอบ 1,000 ปี สหัสวรรษ ที่3ก็หมายถึงค.ศ. 2001 ถึง 3,000 คือทีนี้ถ้าสมมุติแบบฝึกหัดหรือโจทย์เนี่ยให้นักเรียนมา นักเรียนจำให้ได้ก่อนว่า ทศวรรษหมายถึง 10 ปี ศตวรรษหมายถึง100 ปีและสหัสวรรษหมายถึง 1,000 ปี ถ้าเขาให้โจทย์มาแล้วถาม ว่าสมมติถามนะ ศตวรรษที่3ตรงกับคศเท่าไหร่ สมมตินะนักเรียนก็เอา3นั้นไปคูณกับเท่าไหร่ โจทย์ถามว่า สหัสวรรษที่3ตรงกับปีคศเท่าไหร่ ก็เอา3ไปคูณกับเท่าไหร่เรารู้อยู่แล้วว่าสหัสวรรษ หมายถึง 1,000 ปีแล้วก็เอา3ไปคูณ 1,000 ปีก็จะได้คำตอบเท่ากับคศ ที่ 3,000 หรือคศ 3,000 นั่นเองง่ายๆทีนี้ครูก็เลยมีแบบฝึกหัด มาให้นักเรียนลองทำดู เนาะ อันนี้ให้นักเรียนลอกลงในสมุด ตรงที่เป็นคำตอบให้นักเรียนใช้ปากกาสีแดงขีดเส้นใต้คำตอบ แต่ตัวที่เป็นข้อความที่ครูให้มาให้ใช้ปากกาน้ำเงินเขียน นะลูกเนาะ มันไม่ยากมีทั้งหมด10ข้อ เช่นข้อที่1ครูยกตัวอย่างเลยแล้วกัน คริสตวรรษที่19คือช่วงเวลาระหว่างคศ เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ นักเรียนก็ไปเปิดดู ในหนังสือ ถ้าสมมติ19เนี่ย เรารู้แล้วแหละว่า19มันต้องเท่าไหร่คำตอบเป็นเท่าไหร่ นักเรียนก็ เติมลงไป นะลูกเนาะ ข้อ 2 ก็พุทธศตวรรษที่ 25 คือช่วงเวลาระหว่างพ.ศ.ใด นักเรียนก็ไปเลื่อนดู หรือเลื่อนฟัง ในคลิปที่ครูกล่าวมาข้างต้น หรือดูจากหนังสือหน้า 132 133 นักเรียนจะได้คำตอบเองมันไม่ได้ยาก ถ้างั้นเดี๋ยวคุณครูก็ขอจบ การเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ เพียงเท่านี้นะลูกเนาะ แล้วฝากให้นักเรียนทำงานแล้วก็ส่ง คุณครูผู้สอนด้วย ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังตั้งใจเรียนในวันนี้